เสริมผมบางผมแท้ค่ะ ใครที่มีปัญหาศีรษะล้านศีรษะบางต้องการปิดหงอกบริเวณส่วนด้านบนนะคะ ต้องจัดไปเลยค่ะ รุ่นนี้ติดง่ายเบาสบายไม่อับไม่ร้อนนะคะ ไม่ใช่วิกค่ะ เป็นติดเสริมด้านบนนะ ความหนาเนี่ยจะเน้นหนาธรรมชาติค่ะ เวลาใส่ติดปุ๊บหวีเข้ากับผมเราวันนี้เนี่ยเรามีหลายแบบหลายรุ่นมากๆค่ะ ใครชอบตัวไหนนะคะ ลูกค้าสามารถที่จะแคปหน้าจอสั่งซื้อได้เลยค่ะ เริ่มต้นจากรุ่นแรกนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเสริมหน้าม้าค่ะ เหมาะสำหรับคนที่อาจจะบางเล็กน้อยหรือว่านะคะต้องการติดเสริมให้มันเป็นหน้าม้าค่ะ ก็ต้องจัดไปเลยจะเป็นหน้าม้าซีทูแบบนี้นะคะ มีสีดำค่ะ สีเดียวด้านบนจะเป็นแสกแบบนี้ค่ะนะคะต่อมาค่ะที่ตัวนี้จะมีอยู่ 2 สีด้วยกันมีดำกับน้ำตาลค่ะ จะเป็นหน้าม้าปัด 3D นะคะ เป็นติดเสริมด้านบนค่ะ ลูกค้าท่านไหนที่ว่าเอ๊ะอยากได้แค่เอามาเสริมปัดๆอะไรแบบนี้ก็ต้องจัดไปเลยค่ะ ขนาดผมก็จะสั้นนิดนึงนะคะ ลูกค้านี่ประมาณ 4-5 นิ้วค่ะ ใส่ปุ๊บนะคะ ก็หวีเข้ากับผมเราค่ะ ติดด้านบนนะด้านบนค่ะ ก็จะเป็นขวัญแบบนี้ มาต่อกันที่รุ่นนี้ค่ะ อันนี้ใครที่มีปัญหาผมบางนะคะ ลูกค้าปิดหงอกอะไรแบบนี้จัดไปได้ตัวนี้นะคะ จะเป็นหน้าม้าด้านบนเนี่ยจะมีหนังศีรษะแบบนี้ค่ะ ความยาวผม 40 เซนนะคะ จะเป็นหนังศีรษะเทียมแบบนี้มี 3 สีด้วยกันค่ะ สีแรกนะคะ ลูกค้าก็จะเป็นดำค่ะ แล้วก็มีน้ำตาลเข้มแบบนี้ น้ำตาลเข้มน้ำตาลโคกนะคะ แล้วก็ต่อด้วยตัวนี้ค่ะ เป็นน้ำตาลธรรมชาตินะคะ ใครชอบสีไหนนะ ก็จัดไปเลยค่ะ เลือกสีเข้ากับผมนะ มาต่อค่ะ ใครไม่อยากได้หน้าม้าลูกค้าก็เลือกหน้าแสกความยาวผมค่ะ 40 เซนเท่ากัน ด้านบนเนี่ยจะเป็นแสกหนังหัวเหมือนกันนะ แล้วก็มี 3 สีเหมือนกันค่ะ มีดำนะคะ ลูกค้า แล้วก็น้ำตาลเข้มน้ำตาลโคกแบบนี้ค่ะ หรือว่าจะเป็นน้ำตาลธรรมชาติก็ได้ ใครที่จะเอาเป็นแสกกลางอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่รุ่นนี้เนี่ยจะเปลี่ยนแสกไม่ได้นะคะ เป็นทอเฉพาะแสกนะ ติดเสริมได้เลยค่ะ ใครอยากได้สั้นขึ้นมานิดนึงค่ะ ก็จะเป็น 35 เซน อันนี้ก็เป็นทอเฉพาะแสกเหมือนกันค่ะ มีดำน้ำตาลนะคะ ลูกค้าด้านบนเป็นแสกหนังหัวหน้าม้านะอ่ะแต่ถ้าใครบอกว่าอยากได้รุ่นท็อปเลยค่ะ ที่เปลี่ยนแสกซ้ายขวาได้ เรามีอยู่ 2 แบบรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นท็อปรุ่นทอ skin แบบนี้ค่ะ สามารถที่จะเปลี่ยนแสกซ้ายขวาได้ จะเป็นทอเต็มฐานนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะแสกซ้ายแสกข้างแสกกลางอะไรแบบนี้ได้นะคะ ตัวแรกค่ะ ความยาว 35 เซน มีดำกับน้ำตาลนะคะ ลูกค้าใครชอบก็จัดไป จะให้แสกซ้ายแสกขวาแจ้งได้ แล้วก็มาตัวนี้ค่ะ ความยาวผม 40 เซน อันนี้เนี่ยฐานจะใหญ่นิดนึงนะคะ จะแสกซ้ายแสกขวาได้ ผมก็คือจะหนาสุดสำหรับเสริมผมบางเลยค่ะ มีพร้อมส่งนะ ใครชอบตัวไหนนะคะ ลูกค้าสั่งซื้อได้เลยมีพร้อมส่งค่ะ ราคาคุ้มมากเป็นผมแท้ 100%นะคะ